ส่องเมนต์ชาวเน็ตเกาหลีต่อโชว์ VictoriasSecret ของลิซ่า สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกกับชุดสุดเลิศของลิซ่าลลิสาที่งาน VictoriasSecret Fashion Show ที่โชว์เปิดรันเวย์ด้วยเพลงฮิตอย่าง Rockstar พร้อมจัด performance สุดอลังการ และนอกจากนี้ลิซ่าก็ยังได้แสดงเพลงใหม่ล่าสุดอย่าง Moonlit Floor อีกด้วย โดยลิซ่ามาในลุคสุดจึ้งติดปีกนางฟ้า เดินเคียงคู่เหล่านางฟ้า VictoriasSecret เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวเป็นอย่างมาก ด้านชาวเน็ตเกาหลีจากเว็บดัง หลังเห็นโชว์นี้ของลิซ่าลลิสา ต่างก็ออกมาแสดงความเห็นเพียบ ตัวอย่างเช่น วันนี้เธอสุดยอด ทั้งทรงผมการแต่งหน้าและความเข้ากัน มันเข้ากันกับเสน่ห์ของเธอสุดๆ ฉันคงดูมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้เธอแสดงได้ยอดเยี่ยมมากกับ Rockstar นั่นเป็นเวทีที่ดีที่สุดของลิซ่าจนถึงตอนนี้ และตอนนี้เธอก็ยังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เธอคงออกกำลังกายอย่างหนักมากเพื่อหุ่นแบบนี้ เธอสูงและสุขภาพดี เธอดูเหมือนตุ๊กตาเลย เธอเท่และเธอเป็นป๊อปสตาร์ เธอไม่ใช่นางแบบวิกตอเรียเหรอเนี่ย เธออยู่ระดับแนวหน้าเลยนะ ถ้าจะพูดถึงสัดส่วนของไอดอล เธอใส่ชุดของวิกตอเรียด้วยเหรอ สุดยอดจริงๆ สัดส่วนของเธอไม่ได้ตลกเลยจริงๆ เธอมีปีกด้วย เธอเหมือนนางแบบมากเลย การเดินและการเต้นของลิซ่าสุดยอดจริงๆ เธอขึ้นปกนิตยสารดังที่กำลังจะจัดแฟนมิทติ้งที่เอเชีย จะมีละครในอเมริกาปีหน้า และกำลังจะทำอัลบั้มเดี่ยวของเธอ ฉันได้ยินมาว่าหลังจากงาน เอ็ม วี แอล เอ็ม เอส ก็จะมีข้อเสนอจากงาน อี เอ็ม เอ เข้ามาด้วย ดูเหมือนว่าจะมีข้อเสนอให้ขึ้นเวทีอีกหลังจากงาน VictoriasSecret ลิซ่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ น่าทึ่งที่เธอดังมากในขนาดนี้